นี่แหละครับ สะพานข้ามแยก ข้ามมอเตอร์เวย์นะครับ ผู้ใด ที่ผ่านไปผ่านมานะครับ ก็จะมี ถ้าตรงไปทางคนก็จะเป็นร่มเกล้าครับถนนร่มเกล้า นะครับ มาทางที่ก็เป็นทางศรีนครินทร์นะครับ ครับข้ามแยกนะครับ เพราะว่ามีหลายคนหลงครับ หลงเพราะหยังที่ เพิ่นมาจากทางอื่นเพิ่นบ่รู้ครับ เพิ่นก็แล่นเลียบ มอเตอร์เวย์ไปเพิ่นถามว่า ถนนร่มเกล้าไปทางใดครับ ที่จริงแล้วเพิ่นถ้าเพิ่นตรงไปเลยข้ามสะพานไปไป มันก็ไปฮอดร่มเกล้าเลยครับ แต่เพิ่นออกทางซ้ายเลียบมอเตอร์เวย์ไปครับ ก็เลย หลงทางครับ นี่ครับอากาศเย็นดี ครับ ลมโชยโชยมากนะครับ นะครับเส้นทางมอเตอร์เวย์ครับ มอเตอร์เวย์ครับ เส้นนี้ออกไป รามคำแหงครับ ออกซ้ายไปรามคำแหง อันนี้มัน ด่าน ทับช้างนะครับเพิ่นด่านทับช้าง ด่านทับช้างถ้าตรงไปทางพุ่นก็ยี ไปกรุงเทพกรีฑานะครับ เลี้ยวมานี่ก็เป็นไปศรีนครินทร์ครับ บางคนมาฮอดนี่หลงทางครับนี่ก็เลยถ่ายให้เบิ่งว่า เพิ่นเป็นหยังจังหลง เพราะว่าคนถ้าคนบ่เคยมาเนี่ยครับสิคะ ก็ มาจากฝั่ง อ่าแถว บางขุนเทียนนะครับ สิมาบางอ่ามาลมเก่าเพิ่นก็หลงทางนะครับ เมื่อกี้เพิ่นเลยถามผมว่า ลมเก่าไปทางไหน ที่จริงแต่เพิ่นตรงไปเลยน่ะมันก็ถึงลมเก่าแล้วครับเส้นนี้ แต่ทีนี้เพิ่นออกซ้ายมาปุ๊บ เพิ่นก็เลยเลียบมอเตอร์เวย์มาเพิ่นก็เลยหลงเลย เพิ่นก็เลยว่าหาทาง ไปบ่ได้เพราะว่ามันเป็นเลียบมอเตอร์เวย์ มันบ่บ่มีทางที่สิไป อ่า ลมเก่าทางคนใดนะเพิ่นก็เลยถาม ก็เลยทายเบิ่งครับ ว่าถนนเส้นนี้เนี่ย บางคนหลงครับ เพราะมันเป็นมอเตอร์เวย์เชื่อมต่อกับเลียบมอเตอร์เวย์นะครับ คนที่ตรงมากก็จะหลงทางครับ ถ้าตรงไปเลยมันก็ อ่า ฮอดลมเก่าเลยครับถนนลมเก่า สเลยไปก็เป็นเจ้าคุณทหารครับ แต่ที่มาจากศรีนครินทร์นะครับ แต่เมื่อกี้เพิ่นออกซ้ายมา เพิ่นก็เลยไปบ่ถูก <laughs> เพิ่นก็เลยหลงทางครับ <laughs> ก็เลยบ่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนครับ อันนี้ไทยเบิ่งนะครับเด้อครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ช่อง MANA channel ครับนี่ไทยเป็นเบิ่ง เพื่อบางคนเขาหลงทางนะครับ ที่ได้ ไปถึงนะครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ช่อง MANA channel ครับสวัสดีครับผม